คลิปนี้เรามาเสริมความรู้เรื่องแคลเซียมที่ร่างกายเราต้องการกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปที่เป็นสาระน่ารู้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะที่เป็นความรู้รอบตัวกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความจำเป็นกับร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแคลเซียมนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าแคลเซียมเนี่ยมีความจำเป็นต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแล้วก็ทุกๆวัยด้วยนะคะจำเป็นจะต้องมีนะคะ ในปริมาณที่พอเพียงสำหรับร่างกายทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่วรรณก็เลยนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องแคลเซียมมาฝากกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าร่างกายเราจำเป็นต้องมีแคลเซียมนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าในปริมาณเท่าไหร่นะคะ ที่ร่างกายเราเนี่ยควรจะได้รับในแต่ละช่วงอายุนะคะ วันนี้พี่วรรณก็เลยนำข้อมูลมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับคนที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีไปแล้วนะคะ ควรที่จะมีแคลเซียมในร่างกายอยู่ในปริมาณ แปดร้อย มิลลิกรัมนะคะ ต่อวันนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับการดื่มนมแล้วเนี่ยวันหนึ่งจะต้องดื่มให้ได้ สามถึงสี่ แก้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในวัยทองนะคะ ก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีไปแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ นี่แคลเซียมในร่างกายก็จะค่อนข้างขาดมากกว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะ นั่นก็คือจะต้องได้รับต่อวันนะคะ ในปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เทียบกับปริมาณนมที่ต้องทานในแต่ละวันแล้วก็คือ สี่ถึงห้า แก้วด้วยกันเลยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จะต้องมีแคลเซียมในร่างกายมากเลยก็คือที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ แล้วก็คนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะคะ ก็จะต้องมีปริมาณแคลเซียมต่อวันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ เทียบกับปริมาณนมที่จะต้องดื่มในต่อวันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด แก้วเลยทีเดียวผู้หญิงที่เริ่มหมดประจำเดือนนะคะ ก็คือเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างมีปัญหามากเลยในเรื่องของการขาดแคลเซียมในร่างกายนะคะ อย่างช่วง สิบ ปีแรกนะคะ ที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยกระดูกของเราจะค่อนข้างบางลงแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นก็เกิดจากการที่ว่าร่างกายเริ่มขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะ การเสริมด้วยแคลเซียมนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความหนาแน่นให้กับกระดูกของผู้หญิงเราได้นะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันในเรื่องของโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ อย่างเรื่องโรคกระดูกพรุนเนี่ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเปอร์เซ็นต์ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมากถึง สาม สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนผู้ชายมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนนั้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ พอได้ฟังข้อมูลหรือว่าได้รู้ข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงเรานะคะค่อนข้างกังวลนะคะ บางคนก็อาจจะสั่งแคลเซียมมาทานมากเกินไป ซึ่งบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าการที่เรากินแคลเซียมมากเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเอ่อเกิดการสะสมแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเป็นโรคนิ่วในไตนะคะ หรือว่าบางทีมันก็จะสะสมเป็นหินปูนในเต้านมนะคะ หรือว่าเป็นหินปูนในหลอดเลือดด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสเป็นมะเร็งในเต้านมด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทานแคลเซียมมากเกินไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะทานแคลเซียมในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็พอดีกับที่ร่างกายเราต้องการนะคะ คราวนี้ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แคลเซียมได้เอง เราก็ควรที่จะพยายามหาอาหารนะคะที่มีแคลเซียมมาเสริมช่วยร่างกายเราได้นะคะ อาหารประเภทที่มีแคลเซียมอยู่ก็จะเป็นจำพวกนมนะคะ กุ้งแห้ง ปลาตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็เป็นพวกหอยนางรมนะคะ กะปิ พวกงาดำ หรือไม่ก็พยายามทานพวกผักใบเขียวนะคะ อย่างเช่นพวกคะน้า ใบชะพู หรือว่าใบยอนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ ผักใบเขียวๆเนี่ยมันจะมีแคลเซียมอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากทานที่เป็นแคลเซียมที่มันอัดเม็ดมาเป็นขวดอย่างนี้นะคะ เราก็พยายามหาอาหารที่มีแคลเซียมมาทานช่วยด้วยนะคะ ทีนี้วิธีการทานแคลเซียมให้ดูดซึมเข้าร่างกายเราได้ดีนะคะ เราก็ควรที่จะทานเสริมด้วยวิตามินดีนะคะ ควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าตัววิตามินดีเมื่อทานคู่กับแคลเซียมแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลำไส้ของเรานะคะ สามารถดูดซึมแคลเซียมลงไปได้ดีขึ้นด้วยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะว่าปัจจัยอะไรนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดแคลเซียมได้บ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ อันที่สองนะคะก็คือคนที่ดื่มกาแฟในปริมาณที่เยอะนะคะ อันที่สามนะคะก็คือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ แล้วก็อันที่สี่ก็คือคนที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะ คนที่ก่อนหมดวัยประจำเดือนอย่างเช่นคนที่จะต้องไปผ่าตัดเอารังไข่ออกไปทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือคนที่มีประวัตินะคะ คนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ หรือว่าคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกหักมาก่อนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือปัจจัยนะคะที่จะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดแคลเซียมได้นะคะ ก็ต้องพยายามหาผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะคะ ที่เป็นแคลเซียมเม็ดมาทานนะคะ หรือว่าก็พยายามทานอาหารนะคะ ที่มันมีแคลเซียมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนมพวกปลาหรือว่าพวกผักใบเขียวนะคะ อย่างบางคนนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบทาน นมวัวที่เป็นแบบเป็นแก้วอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถหาเป็นพวกผลิตภัณฑ์นมวัวอัดเม็ดอย่างนี้มาทานได้ค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของรสผักตาเทวานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาแล้วก็พัฒนามาในโครงการของ Future Food นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะว่ามีน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างมีประโยชน์สูงเลย แล้วก็จะมีน้ำตาลจากนมโคแท้ๆตามธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ก็คือสามารถทานได้เลยนะคะ ทั้งทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เสริมผัก ห้า ชนิดมาด้วยนะคะ ผักที่ว่านะคะก็จะมีตัวแรกเลยนะคะ ก็คือผักโขมนะคะ ผักโขมนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงโลหิตนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงแล้วก็บำรุงสายตาด้วยค่ะ ตัวที่สองผักที่มีนะคะก็คือตัวผักฟักทองค่ะ ซึ่งฟักทองนี่มันก็จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาในเรื่องของสายตาด้วยนะคะ ผักตัวที่สามนะคะก็คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงเซลล์สมองด้วย มีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่นะคะ ชนิดที่สี่นะคะ ผักมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็จะช่วยเราในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะคะ แล้วก็เพิ่มความสดชื่นบำรุงสายตาเราด้วยค่ะ ชนิดที่ห้านะคะ ผักที่มีก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ก็จะช่วยให้ร่างกายของเรามีความอบอุ่นนะคะ ก็สามารถช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยขับสารพิษในร่างกายเราได้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ นมอัดเม็ดตาเทวาก็ยังมีพรีไบโอติกนะคะ เสริมอยู่ในเม็ดด้วยนะคะ ซึ่งพรีไบโอติกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างการดูดซึมแร่ธาตุนะคะ แล้วก็พวกแคลเซียมนะคะ แมกนีเซียม แล้วก็ช่วยเพิ่มตัวจุลินทรีย์ตัวดีให้ด้วยนะคะ ป้องกันการเกิดการท้องเสียนะคะ แล้วก็ การดูดสารพิษในทางเดินอาหารได้ด้วยค่ะ อย่างพี่วรรณนะคะ หลังๆนี้ก็จะไม่ค่อยชอบทานแคลเซียมที่อัดเป็นเม็ดๆอย่างนี้แล้วนะคะ หลังจากที่ได้รับข้อมูลนะคะ ก็ไปลองอ่านข้อมูลมาหาข้อมูลให้กับตัวเองเรื่อยๆนะคะ พอรู้ว่าถ้าเกิดเราทานแบบนี้มากไปเนี่ยมันมีโอกาสสะสมในร่างกายแล้วก่อให้เกิดโรค หลังๆก็เลยพยายามเลี่ยงนะคะ พยายามหาทานจำพวกอาหารที่มีแคลเซียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีก็เนี่ยค่ะก็เสริมด้วยพวกผลิตภัณฑ์นมเม็ดอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็ดีนะคะ นมเม็ดที่ทำมาอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะคะ หาทานง่าย แล้ววิธีการทานก็ง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็เหมาะมากเลยทั้ง เด็กนะคะ แล้วก็อย่างสาวๆที่เป็นวัยที่เริ่มขาดแคลเซียมแล้ว สาวที่เริ่มเข้าสู่ วัยทองแล้วอย่างเงี้ยนะคะที่ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายแล้วเนี่ยเราหยิบทานอย่างนี้ใส่กระเป๋าไว้นะคะก็ดีเหมือนกันนะคะเขาก็ขายอยู่ที่ราคาซองละสามสิบห้าบาทนะคะซึ่งนมอัดเม็ดของเขาเนี่ยทำออกมาเนี่ยสามารถทานง่ายนะคะอร่อยแล้วก็มีอัตราส่วนของผงผักที่ผสมลงไปในเม็ดเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจะมีมากกว่าในท้องตลาดที่ขายกันอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อมาทานเหมือนพี่วรรณอย่างนี้นะคะก็สามารถกดเข้าไปสั่งที่หน้าเพจของเขาได้นะคะเดี๋ยวพี่วรรณจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะกดเข้าไปดูได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสั่งแล้วก็อยากได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะพี่วรรณก็จะให้โค้ดส่วนลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะพิมพ์ไปเลยค่ะว่ามิลเทวา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็สามารถรับส่วนลดไปได้เลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่วรรณก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทานแคลเซียมมาฝากกันนะคะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคนเลยนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าแต่ก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามสุขภาพมาฝากกันนะคะขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากดูคลิปอะไรอีกก็สามารถเม้นบอกกันได้นะคะพี่วรรณจะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปแบบมีสาระอย่างนี้มาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ